ผมไปค้างที่วัดบ้านนอกเพื่อช่วยงานศพ แต่คืนนั้นผมต้องนอนในกุฏิเก่า ที่เขาว่ามีพระมรณภาพอยู่ข้างในเมื่อหลายปีก่อน ตั้งแต่นั้นไม่มีใครยอมเข้าไปนอนอีกเลยครับ เจ้าของในเรื่องนี้ชื่อว่าคุณทิว กลับไปที่บ้านเกิดต่างจังหวัด เพราะแม่ให้ไปช่วยงานศพของญาติที่วัดท้ายหมู่บ้านครับ วัดนี้เก่าแก่น่าจะเกือบร้อยปีได้ มีพระจำพรรษาเพียงไม่กี่รูป กุฏิที่ใช้สำหรับพักแขกมีไม่พอ เลยมีพระรูปหนึ่งครับ บอกให้ผมไปนอนที่กุฏิเก่าแทน ด้านหลังศาลากุฏินั้นเป็นเรือนไม้ยกพื้น เต็มไปด้วยฝุ่นใยแมงมุม ประตูไม้ผุๆมีรอยปิดตายไว้ครึ่งบาน หลวงตาบอกสั้นๆว่า ขออย่างเดียว อย่าเปิดหน้าต่างนะ ด้านเหนือ และอย่าสวดอะไรให้มันผิดท่อนด้วย ตอนนั้นคุณทิวได้ยินก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ แต่ก็พยักหน้าลับๆไปแบบนั้น หลังจากที่เสร็จงานศพแล้ว คุณทิวจะต้องนอนค้างที่วัดครับ ไม่เพราะบ้านของตัวเองไม่ได้อยู่แถวนี้ และในวันต่อมาจะต้องช่วยงานอีกหนึ่งรอบ ดังนั้นคุณทิวก็เลยจะต้องไปนอนที่กุฏิเก่าตามที่พระท่านได้บอก ฝนกำลังตกครับ ลมพัดกลิ่นชื้นเข้ามา ข้างในมีเพียงแค่เสื่อเก่าๆ กับหมอนและพัดลมตั้งพื้นหนึ่งตัว ผมเปิดไฟดวงเดียวครับ และนั่งเช็ดตัวอยู่ เตรียมกำลังที่จะนอน ทันใดนั้นครับ ดันได้ยินเสียงสวดมนต์ครับ ดังออกมาจากหน้าต่างทางด้านเหนือ นั่นคือเสียงพระสวด แต่จังหวะและทำนองมันแปลกกว่าที่เคยได้ยิน ฟังแล้วรู้สึกขนลุกยังไงก็ไม่รู้ครับ คุณทิวเลยเดินไปแก้หน้าต่าง แต่ก็จำได้ว่าหลวงตาพูดแล้วนะครับว่าอย่าเปิด ผมเลยแค่ยืนฟังครับ แล้วเสียงมันก็หยุดกะทันหัน จากนั้นผมเลยกลับมาที่นอนครับ เพราะว่ากำลังที่จะเตรียมตัวนอนแล้ว ในระหว่างที่ครึ่งหลับครึ่งตื่นได้ เหมือนมีใครบางคนครับเดินอยู่ในห้อง เสียงฝีเท้ามันเดินวนที่รอบเสื่อที่ผมนอนอยู่ และมาหยุดตรงหัวผมแบบพอดิบพอดี จากนั้นกลิ่นธูปลอยแรงขึ้นเรื่อยๆครับ ผมเลยฝืนลืมตาขึ้นมา เห็นเงาดำครับ เหมือนว่าจะใส่จีวรด้วย ก้มมองหน้าผมอยู่ ห่างกันไม่ถึงหนึ่งเมตร แต่พอผมกระพริบตาห้องก็ว่างเปล่าครับ เงานั้นหายไปแล้ว ตอนเช้าผมจะต้องไปช่วยงานครับ ระหว่างที่ช่วยอยู่นั้นเลยถามกับป้าสายที่เป็นแม่ครัวทำอาหารภายในวัด คุณป้าก็หน้าซีดเลยครับ แล้วบอกว่า เมื่อก่อนกุฏิหลังนั้นมีพระล้มป่วย พระรูปนั้นกำลังสวดท่อนไหนท่อนหนึ่งนี่แหละ แล้วสิ้นลมหายใจดื้อๆแบบนั้นเลย ถ้าจำไม่ผิดเหมือนว่าสวดยังไม่เสร็จเลยด้วยซ้ำ อาจจะเป็นเพราะว่าวิญญาณยังติดอยู่ก็ได้ เพราะต้องการที่จะแก้บทสวดให้มันถูก คิดว่าแบบนั้นนะนั่นคือข่าวลือที่ป้าได้ฟังฟังมาอีกหนึ่งที คุณทิวหลังจากที่ได้ยินครับมันก็ใช่เพราะว่าได้ยินเสียงสวดแล้วก็มีคนเดินจากนั้นเหมือนว่าคนใส่จีวรก้มหน้ามองตัวเองค่อนข้างที่จะตรงทุกอย่างครับแล้วในคืนนั้นครับคุณทิวเลยตัดสินใจว่าหาหนังสือสวดมนต์ไปที่กุฏิด้วยนั่งกลางห้องจุดธูปตั้งใจสวดตามที่ป้าแกบอกเลยครับ เสียงฝนตกดังบนหลังคากลิ่นธูปเริ่มแรงขึ้นอีกแล้วคุณทิวก็เริ่มรู้ตัวแล้วว่าอาจจะเป็นพระรูปเมื่อวานก็ได้แล้วทันทีที่ผมกำลังสวดอยู่นั้นครับมีอีกเสียงหนึ่งครับแทรกขึ้นมากับผมเฉยเลยเสียงนั้นมันเหมือนกับว่าอยู่ตรงที่หน้าต่างด้านเหนือ ผมพยายามที่จะไม่หยุดบทสวดนะครับเพราะกลัวว่าถ้าหยุดเดี๋ยวมันจะมีปัญหาและประตูหน้าต่างมันก็สั่นแรงเรื่อยๆครับแรงขึ้นเรื่อยๆแม้ฝนมันจะเบาลงแล้ว ที่หางตาของผมเหมือนว่าจะเห็นเงาของพระปรากฏตัวที่หน้าต่างด้านเหนือคราวนี้เงามันเงยหน้าขึ้นครับและรู้สึกว่าเหมือนจะยิ้มให้กับผมแบบสงบสงบด้วย เงานั้นกำลังพนมมือและค่อยๆเลือนหายไปพร้อมกลิ่นธูปที่มันจางลง แล้วในคืนนั้นก็ไม่เจออะไรอีกเลยครับ วันรุ่งขึ้นหลวงตาเรียกคุณทิวไปหาคุณทิวก็เลยเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนเจอเรื่องแบบนี้ครับแต่ว่าผมได้สวดมนต์ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วหลวงตาท่านก็ยิ้มแล้วก็บอกว่า พระรูปนั้นคงหมดเวรหมดกรรมแล้วล่ะก่อนหน้านี้ก็มีคนเคยไปอยู่แต่ไม่กล้าที่จะเผชิญหน้าตรงๆเพราะท่านอาจจะแค่ต้องการสวดมนต์ให้จบท่อนจะได้ไปสู่ที่ชอบที่ชอบก็ได้ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับหลังจากที่คุณทิวแก้เรื่องนี้ได้แล้วกุฏิหลังนั้นก็เปิดให้ใช้งานตามปกติครับแต่ผมก็ไม่เคยที่จะไปเหยียบที่นั่นอีกเลยเพราะไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องไปอยู่อีกแล้วครับเนื่องจากว่างานศพมันเสร็จสิ้นผมเลยกลับบ้านครับและไปเรียนต่อตามปกตินี่คือเรื่องราวของในวัดครับที่มีกุฏิเก่าและมีพระรูปหนึ่งตายในขณะที่กำลังสวดอยู่